เดี๋ยวเราจะทดสอบกัน อ่า เป็นไงล่ะ <laughs> สวีดัสสวัสดีทุกคน แม่จ๋าพาเพลินมาอีกแล้วค่ะ โห ใครจะเล่นปลา เอ่อ เขาเรียกอะไร ใครจะเล่นปลาสโนว์ระวังด้วยนะ <laughs> สลบ สลบไม่ฟื้นเลยนะคะทุกคน หัวแตกเลยนะเนี่ยดู แข็งมาก แข็งมากค่ะ เราจะมาอัปเดต สระน้ำ สระน้ำที่แม่จ๋าเคยถ่ายครั้งนั้นที่กำลังว่าเป็นเกล็ดน้ำแข็ง ตอนนี้มันก็เป็นน้ำแข็งแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกัน บนถนนเขาก็จะทำ เอ่อ เนี่ยนะ ตรงทางเดินเขาก็จะทำ อ่า ความสะอาดสโนว์นะคะ เพื่อที่จะ ให้เดิน ได้ง่ายๆนะคะ ไม่ลื่นไม่อะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะมีอยู่ตามแค่ข้างๆนะคะ แบบนี้ ขาวๆข้างๆ เดี๋ยวแม่จ๋าจะพาทุกคนอ้อม เดินอ้อมไป เพื่อที่จะไปเดิน ไปยืนบนสะพานนะคะ ที่แม่จ๋าเคย ถ่ายให้ทุกคนดูตอนก่อนหน้าที่ หิมะจะตกเนาะ โห นี่ ขาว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  หนาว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  นี่เราก็มาถึงสะพานที่แม่จ๋าเคย ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้ดูไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนั้นก็ ยังเป็นน้ำอยู่นะ ตอนนี้เป็นน้ำแข็งไปแล้ว นี่นะคะจำได้ไหมเอ่ย ตอนนี้เป็นน้ำแข็งไปแล้วนะ เป็นน้ำแข็งไปแล้วค่ะ นี่ไง นี่ไง <laughs> มา เดี๋ยวเราจะทดสอบ เดี๋ยวเราจะทดสอบกัน อ่า ฟิว เป็นไงล่ะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแม่จ๋าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ